ผมเดินตามสเลนเดอร์แมนเข้าไปในป่าอย่างว่าง่าย ปกติแล้วผมก็ไม่ใช่คนที่จะไว้ใจคนแปลกหน้าง่ายๆแบบนี้ ยิ่งเป็นคนที่มีรูปลักษณ์ที่แปลกประหลาดแบบนี้คงไม่ต้องพูดถึง มันอธิบายไม่ถูกจริงๆ ผมรู้แค่ผมรู้ตัวทุกอย่าง แต่ไม่อาจปฏิเสธเขาได้ ผมคล้อยตามเขาทุกอย่างที่เขาบอก โดยที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะพาผมไปที่ไหน เขาพาผมเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกระทั่ง เจอเข้ากับหินขนาดใหญ่3ก้อนที่วางซ้อนกัน แลดูคล้ายซุ้มประตูขนาดใหญ่ มันคงเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเจอหินอะไรแบบนี้ในป่า แต่สิ่งที่ทำให้มันดูแปลกไม่ธรรมดาก็คือ บนหินที่อยู่บนสุด มีรอยแกะสลักเป็นสัญลักษณ์บางอย่างไว้ มันเป็นรอยรูปวงกลม มีกากบาททับ สเลนเดอร์แมนดึงแขนผม สาวเท้ายาวๆไปยังหิน3ก้อนนั้น ทันทีที่เขาพาผมเดินผ่านหินทั้ง3ก้อนไป ผมก็รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังหลุดเข้าไปอยู่อีกมิติหนึ่ง สิ่งแวดล้อมรอบข้างเปลี่ยนไปในฉับพลัน ป่าไม้เบื้องหน้า ถูกคฤหาสน์หลังใหญ่ตระหง่านปรากฏขึ้นมาแทนที่ ท้องฟ้าสีน้ำเงินหม่นๆ ถูกท้องฟ้าสีแดงฉานเข้ามากลืนกิน สเลนเดอร์แมนหัวเราะ <laughs> ในลำคอเบาๆ
สเลนเดอร์แมน
สเลนเดอร์แมนพาผมเดินไปตามทางเดินหินที่มุ่งหน้าไปสู่ประตูคฤหาสน์ สองข้างทางที่เดินผ่าน มีรูปปั้นขนาดใหญ่ของสัตว์นานาชนิดตั้งเรียงรายอยู่ และหากตาของผมไม่ได้ฝาดไป ผมเห็นพวกมันขยับตัว ราวกับมันมีชีวิต เมื่อเดินเข้าไปในห้องโถงขนาดใหญ่ภายในคฤหาสน์ผมก็ถึงกับผงะตกใจสุดขีด เมื่อพบผู้หญิง3คนที่แต่งตัวด้วยชุดแม่บ้านที่มอมแมมกำลังทำความสะอาดกันอยู่อย่างขมักเขม้น ทั้งสามมีผิวกายสีเขียวคล้ำ คล้ายๆศพที่กำลังเน่า ดวงตากวงโบแลดูน่ากลัว สเลนเดอร์แมนมีท่าทีแปลกใจ ที่เห็นผมแสดงอาการตกใจกลัวอย่างเห็นได้ชัด
เธอรู้สึกกลัวหรือมาร์ติน
ผมรู้สึกสับสนเล็กน้อย มันเหมือนมีความรู้สึกสองอย่างเกิดขึ้นมาพร้อมกัน แต่จู่ๆ ความรู้สึกกลัวก็หายไป ความรู้สึกมีความสุขอย่างไร้เหตุผลก็เข้ามาแทนที่
เปล่าครับ ไม่มีอะไร
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ
สเลนเดอร์แมนพาผมเดินต่อไป แม่บ้านซอมบี้3คนทำท่าทางทำความเคารพเมื่อพวกเราเดินผ่าน เขาจูงมือพาผมเดินผ่านห้องต่างๆหลากหลายห้องก่อนจะเลี้ยวมุมเดินลงบันได ลงไปสู่สถานที่สถานที่หนึ่ง ที่น่าจะเป็นคุกใต้ดินของคฤหาสน์ ทันทีที่ก้าวขาลงไปในคุกใต้ดิน กลิ่นเหม็นที่รุนแรงก็โชยมาแตะที่จมูกของผมจนผมเกิดอาการวิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้เหมือนจะอาเจียนสเลนเดอร์แมนหันมามองดูผมอีกครั้งด้วยความสงสัย
มาร์ติน เธอเป็นอะไร
ทันใดนั้น กลิ่นเหม็นก็จางหายไป กลายเป็นกลิ่นหอมตลบอบอวน
เปล่าครับ ผมสบายดี
จริงเหรอ น่าสนใจ น่าสนใจจริงๆ
สเลนเดอร์แมนพาผมเดินต่อไป เขาพาผมเดินเข้าไปในห้องขนาดใหญ่ห้องหนึ่งที่มีบรรยากาศน่ากลัวแปลกๆ
ยินดีต้อนรับสู่ห้องทดลองของฉัน
ทดลอง ทดลองอะไร
ผมกวาดสายตามองไปรอบๆห้อง ก่อนที่ผมจะต้องตกใจจนแทบช็อกเมื่อเห็นว่าภายในห้อง เต็มไปด้วยร่างมนุษย์ที่ไร้วิญญาณ กับโครงกระดูกจำนวนมากกองทับถมกันอยู่ และเมื่อผมมองไปที่สัญลักษณ์ประหลาด แบบเดียวกันกับที่อยู่บนหินทางเข้าคฤหาสน์ เข่าของผมก็แทบทรุดลงกับพื้น เมื่อผมเห็นร่างเล็กๆของเด็กผู้หญิงที่คุ้นตาถูกล่ามโซ่ตึงเอาไว้บนสัญลักษณ์นั่น
พี่คะ
เซลีน่า
ผมรีบสะบัดมือของสเลนเดอร์แมนออก แล้ววิ่งถลาเข้าไปหาเซลีน่าในทันที
เซลีน่า เกิดอะไรขึ้นกับน้อง
พี่คะ หนูกลัว หนูหิว
มันช่างเป็นเรื่องที่น่าทึ่งซะจริงๆ
ผมหันไปจ้องมองสเลนเดอร์แมนพยายามเก็บซ่อนความหวาดกลัวที่มีอยู่จนล้นเอ่อ
คุณทำอะไรกับน้องผม
สเลนเดอร์แมนหัวเราะเสียงเยือกเย็น
โอ้มาร์ติน เธอนี่มันน่าสนใจซะจริงๆที่สามารถหลุดออกจากมนต์สะกดของฉันได้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เธอรู้สึกกลัวหรือมาร์ติน
เปล่าครับ ไม่มีอะไร
มาร์ติน เธอเป็นอะไร
เปล่าครับ ผมสบายดี
ผมเพิ่งสังเกตว่าตอนนี้ ความรู้สึกที่มีความสุขอย่างไร้เหตุผล ความเชื่อใจไว้ใจ และความโหยหาที่มีต่อสเลนเดอร์แมน มันได้หายไปแล้ว ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้
ฉันว่าบางทีเธออาจจะเป็นคนที่ฉันตามหามานานหลายปี
คุณหมายความว่ายังไง
เดี๋ยวเธอก็รู้หลังจากการทดลอง และถ้าเธอเป็นแค่หนูทดลองที่ไร้ประโยชน์แบบพวกนั้น ฉันก็จะปล่อยให้เธอกับน้องเธอนั่งรอยมบาลมารับอยู่ที่นี่แหละ
สเลนเดอร์แมนหัวเราะเบาๆ
เริ่มได้
ทันใดนั้นสเลนเดอร์แมนก็ปล่อยหนวดที่คล้ายหนวดปลาหมึกยุบยับออกมาจากข้างหลัง พร้อมกับยกมือซ้ายขึ้นมา ก่อนที่ครู่ต่อมา ผมจะรู้สึกเหมือนถูกกระชากอย่างแรง ตัวผมลอยขึ้นไปบนอากาศ พอผมรู้สึกตัวอีกที คอของผมก็เข้าไปอยู่ในอุ้งมือของสเลนเดอร์แมนเสียแล้ว
ปล่อย ปล่อย ปล่อยผม ผมหายใจไม่ออก
ผมพยายามดิ้นรนขัดขืน ในขณะเดียวกันสเลนเดอร์แมนก็บ่นพึมพำอะไรสักอย่างออกมา มันคล้ายเป็นคาถาโบราณ อึดใจต่อมากองไฟหลายกองก็ลุกพรึบขึ้นพร้อมกัน บนพื้นที่รอบๆตัวผมเป็นกระจุกกระจุก ผมตื่นตกใจกลัวเป็นอย่างมาก
ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับผมและน้องของผมในตอนนี้
ผมพยายามดิ้นรนสุดชีวิต
ไม่กี่นาทีต่อมา ไฟก็ลุกพรึบขึ้นที่ตัวผม
มันลุกไหม้จนท่วมหัวของผม ผมกรีดร้องและดิ้นรนอย่างทุกข์ทรมาน
ในที่สุด หลายปีที่ผ่านมา ฉันก็ตามหาคนแบบเธอจนเจอมาร์ติน
สเลนเดอร์แมนประกาศออกมาอย่างพึงพอใจ ก่อนที่จะโยนผมลงไปนอนชักดิ้นชักงออยู่ที่พื้น
มันถึงเวลาที่ฉันจะได้เป็นอิสระสักที เสียใจด้วยนะมาร์ติน ที่นายจะต้องมารับคำสาปนี้แทนฉัน Goodbye
พูดจบ ร่างของสเลนเดอร์แมนก็ค่อยๆสลายกลายเป็นฝุ่นธุลี ปล่อยให้ผมนอนงงในดงไฟ โดยที่ไม่รู้ว่านี่มันคือเรื่องบ้าอะไรกันแน่ ไม่รู้ว่านานแค่ไหน ที่ผมต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในกองไฟที่ร้อนระอุ มันเป็นความเจ็บปวดทรมานที่แสนสาหัสที่สุดที่ผมเคยเจอตั้งแต่เกิดมา ผมภาวนาซ้ำๆให้ตัวเองขาดใจตายไปเฝ้าพระอินทร์เร็วๆ แต่มันกลับไม่เป็นเช่นนั้น ผมยังคงมีชีวิตอยู่จนกระทั่งไฟดับ เพียงแต่ว่า หลังจากที่ไฟดับ ผมก็ไม่เจ็บปวดอีกแล้ว ผมกลายเป็นคนใหม่ ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมด้วยซ้ำ
พี่คะ
เซรีน่า ลูกหายไปไหนมา
หนูถูกจับตัวไป พี่มาร์ตินช่วยหนูไว้
แล้วมาตินอยู่ที่ไหนล่ะ
อยู่นั่นไง
ไหนไม่เห็นจะมีเลย
เอ๋
หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ผมก็อาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้เรื่อยมา และไม่เคยคิดที่จะส่งต่อคำสาปนี้ให้กับใคร เพราะว่าผมไม่เคยคิดว่าการเป็นอมตะคือคำสาป และผมก็เกลียดความตายที่สุด
จบแล้วนะครับ SlenderMan ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ